Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ วันนี้ใครๆหลายๆคนก็คงจะดีใจนะครับ เมื่อวานนะผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ตั้งแต่โอ้โหตอนราวช่วงกลางดึกเนาะแต่ว่าก็ดีใจมากที่ bitcoin เนี่ยไปได้ไกลถึงหกหมื่นสี่พันเนาะแล้วก็ลืมอัพคลิปตอนเช้าเลยเพิ่งมาอัพแบบเมื่อตอนเย็นๆเนาะก็โอ้ตื่นรู้สึกว่าแบบเออลืมบอกเพื่อนๆไปนะอันนี้ก็มาแก้ตัวใหม่นะอ่ะโดยเมื่อวานเราก็ได้อ่าเล่าถึงในส่วนของตัวว่า bitcoin มันขึ้นยังไง แล้วก็มี volume ความร้อนแรงยังไง เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่อจากตรงนั้นนะครับ วันนี้นะครับ volume การซื้อขาย Bitcoin Spot ETF เนี่ยก็ได้ทำลายสถิติสูงสุดแต่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์หลังจากที่ Bitcoin เนี่ยยืนอยู่เหนือ หกหมื่น ไประยะหนึ่งเนาะก็มา หกหมื่นหนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ครับ แต่ต่อมาก็ดีขึ้นไปขนาดนั้นถึง หกหมื่นสี่พัน เนาะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน spot Bitcoin ETF เนี่ยของอเมริกากำลังได้รับความนิยมเลยนะครับหลังจากที่ราคา Bitcoin พุ่งไปแตะสูงสุดที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ได้นะโดยคุณจิมนะครับก็นักวิเคราะห์ Bitcoin หรือว่านักวิเคราะห์ ETF ของ Bloomberg เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยนะเขาบอกว่าปริมาณซื้อขาย volume เนี่ยมันพุ่งไปสูงมากนะครับแต่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยเราจะเห็นได้เลยว่ากราฟสีน้ำเงินขาวส้มนี่คือแบบโอ้โหพุ่งขึ้นไปแรงมาก โดยเฉพาะในส่วนของตัว BlackRock เนี่ยหรือว่า ไอ บี ไอ ที เนี่ย ก็แบบว่าเป็นคนเดียวที่ไปที่ สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ซึ่งหลายๆคนที่ตามมาก็เป็น top ยี่สิบ ทั้งนั้นเลยนะ คือแบบว่า ไกลมากนะ ไม่ว่าจะเป็น Grayscale ARK Invest พวกนี้คือทุกคนนะที่ยื่น spot ETF นะคือติด top ยี่สิบ หมดเลยตามที่รายงานเขาบอกมานะก็คือว่าการซื้อขายในอเมริกาเนี่ยร้อนแรงมากนะ และส่วนใหญ่นะครับ Bitcoin ก็ได้ ขึ้นไปแล้วถูกไหมก็ลงมาที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับก็ลงมาค่อนข้างแรงเนาะแต่ก็ทั้งสร้างความตกใจให้กับคนช่วงกลางดึกเนาะแต่ก็สามารถกลับมายืนได้นะ ซึ่งพอ bitcoin ลงปุ๊บก็ทำให้ตลาดเอาคอยส่วนใหญ่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะตลอดทั้งเดือนเลยเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าดีใจนะไม่ว่าจะเป็นตัว bitcoin หรือว่าตัวเอาคอยก็แล้วแต่นะครับ จากที่เราเห็นนะครับอันเนี้ยเราจะเห็นได้เลยว่า bitcoin เนี่ยเขาพุ่งขึ้นไปที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ถูกไหมครับเออ หกหมื่นสี่พัน นะได้สูงสุดนะครับ แล้วก็ลงมาที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ได้นะอ่ะสิ่งนี้มันบ่งบอกถึงอะไรก็อย่างที่คลิปล่าสุดที่เราได้พูดไปว่าไอ้ตัวนี้นะครับอ่ะที่ผมลืมอัพนั่นแหละนะผมอัพตอนเย็นนะครับ แล้วก็ เราจะเห็นได้เลยว่าจากข้อมูลที่เราได้พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะตรงนี้จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวสีเหลืองนี่คือความร้อนแรงของคนนะครับหรือความร้อนแรงของนักลงทุนเนี่ยที่เข้าไปเก็งกำไรในส่วนของคริปโตหรือว่า bitcoin นี่มากเกินไปพอมันเกิดความร้อนแรงปุ๊บเดี๋ยวมันจะค่อยๆจางไอ้สีเหลืองเนี่ยซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปหาดูข้อมูลได้จากในส่วนของตัว Crypto Queen CoinGlass อะไรพวกนี้นะครับมีเหมือนกันสามารถที่จะจัดการได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ครับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บมันจะเป็นตัว indicator ที่วัดว่าตอนนี้มันร้อนแรงไปแล้วเดี๋ยวมันจะลดลงมา แล้วมันก็ลดลงมาจริงๆ มันก็ลดลงมาที่ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ถูกไหมครับอ่าตัวนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นครับแล้วมันก็จะปรับตัวขึ้นมาอย่างที่เรากล่าวว่าโอเคมันจะมันจะปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะเพื่อทำให้คนตกใจแล้วก็มีการล้าง position การอะไรนิดหน่อยแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาตอนนี้มายืนอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน ได้โอเคอันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าภายในในส่วนของเดือน มีนาเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนซึ่งก็มีกูรูหลายคนบอกว่าเฮ้ย bitcoin มันไม่เคยที่จะสามารถมาได้ไกลก่อนที่จะ halving นะครับมันไม่มีทางเป็นไปได้แต่สุดท้ายแล้วอะไรมันเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่สามารถใช้ข้อมูลในอดีตมาตัดสินอนาคตได้เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นแบบอดีตก็ได้แต่บางครั้ง bitcoin ก็จ้องที่จะเล่นงานเราเพราะเขาไม่มีทางให้เราสามารถคาดการตลาดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเมื่อทุกคนสามารถคาดการณ์ได้เป๊ะๆแล้วมันจะมีคนได้คนเสียแล้วตลาดมันจะเติบโตได้ยังไงถูกไหมครับอ่ะถ้าเกิดมาเป็นแบบนั้นคนก็คงจะแบบรวยกันหมดไม่มีใครเสียเลยประมาณนั้นนะอ่ะทีนี้ครับพอเรารู้ข้อมูลตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็รอลุ้นตอนเช้าว่าเขาเนี่ยจะลงมาได้ไกลแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วว่าคือเขาลงมาตอนประมาณห้าทุ่มถูกไหมครับห้าทุ่มปุ๊บแล้วก็กระชากขึ้นไปต่อเลยคือมันมีคนพร้อมที่จะซื้อพร้อมที่จะขายอยู่แล้วนะซึ่งสิ่งนี้เองทำไม bitcoin มันถึงได้ราคาลงนะครับมันก็มาจากอีกส่วนหนึ่งที่ Coinbase เนี่ยเว็บเพจเจ้าดังในอเมริกาเขาล่มนะครับทำให้ราคา bitcoin ตอนนั้นที่มันพุ่งขึ้นไป หกหมื่นสี่พัน ก็ร่วงลงมาแบบหนักๆเลยนะครับอันนี้เขาบอกว่ามันเกิดจากการที่คนเนี่ยเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของอเมริกาที่เขาแบบชอบ bitcoin หรือว่าเขาเล่นกำไรจาก bitcoin ค่อนข้างจะเยอะทำให้ bitcoin เนี่ยมันร่วงลงมาที่ หกหมื่น ที่ ห้าหมื่นแปดพัน อะไรประมาณนั้นซึ่งเขาบอกว่า มีการเข้าไปเก็งกำไรเยอะก็เลยทำให้ระบบเนี่ยมันรวนแล้วก็มันไม่สามารถรองรับได้ซึ่งสิ่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวที่ผมเล่ามาเรื่องแบบนี้มันจะค่อยเกิดขึ้นสม่ำเสมอตลอดตลอดอยู่แล้วถามว่ามันเกิดการล่มมันเกิดจากการแออัดจริงไหมเราก็ไม่รู้นะครับแต่เขาก็มีการโฆษณาว่าระบบของเขาเครือข่ายของเขาเนี่ยสามารถรองรับธุรกรรมได้เป็นแบบเป็นล้านล้านต่อวินาทีอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราแบบเอ้ยแล้วคนในอเมริกามันแบบเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันล่มจริงหรืออาจจะเป็นเหมือนที่นักวิเคราะห์หลายๆคนคาดการณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ล่มหรอกแต่ว่าบางทีบางคนหรือใครบางท่านเนี่ยอาจจะยังเก็บ bitcoin ไม่ได้แล้วก็ยังอยากจะได้ที่กำไรมากขึ้นในอเมริกาเงินเขาแบบเงินถุงเงินถังอยู่แล้วก็เลยต้องให้ Coinbase เนี่ยทำการล่มไปก่อนเหมือนกับว่าล่มหน้าฉากแต่จริงๆแล้วหลังฉากอาจจะไม่ได้ล่มเขาก็เก็บกันหลังบ้านแล้วหลังจากนั้นราคา bitcoin ก็ร่วงลงเขาก็รอเก็บพอรอเก็บพอเก็บได้ปุ๊บก็กลับมาออนไลน์แบบปกติแล้วก็ราคาก็ดีดพุ่งขึ้นไปนะคนเหล่านั้นก็ค่อยขายแบบนี้ก็เป็นได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยล่มจริงหรือล่มไม่จริงเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของระบบถูกไหมครับอ่ะแต่ข่าวเนี้ยมันจะออกมาเรื่อยๆเลยทุกๆครั้งที่ราคา bitcoin ไปไกลแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าโอ้ข่าวโซลูน่าล่มข่าว Ethereum ล่มข่าว Coinbase ล่มข่าวนั้นนี่นู่นล่มมันจะเห็นแบบนี้เรื่อยๆถูกไหมครับซึ่งอาจจะล่มจริงจากธุรกรรมก็ได้หรืออาจจะล่มหน้าฉากอะไรอันนี้เราก็ไม่มีทางรู้แต่ก็ทุกครั้งที่ล่มปุ๊บก็จะกลับขึ้นมาที่ราคาเดิมถ้าเกิดว่าใครคอยติดตามข่าวก็สามารถใช้ช่วงเวลานี้ในการดูและการเก็งกำไรได้นะครับ อ้าวข่าวต่อมานะก็เป็นข่าวที่ของ Luna บ้างเนาะซึ่งนะครับ เอส อี ซี คัดค้านไม่ให้ Terraformlabs เนี่ยจ่ายเงินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์ให้กับทนายความหวั่นบริษัทเลี่ยงจ่ายเงินค่าคดีเนาะโดยตามรายงานของตัว research ที่เขาออกมาเขาบอกว่าทางตลาดหลักทรัพย์หรือ กลตของอเมริกาเนี่ยเขาคัดค้านมาให้ตัวของ Terraformlabs เนี่ยจ่ายเงินมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์ให้กับทนายของพวกเขานะเพิ่งเขาจากว่าเอ่อกลัวว่า Terraformlabs เนี่ยจะไม่จ่ายเงินค่าคดีให้กับ เอส อี ซี เนาะซึ่งสิ่งนี้นะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยไม่ควรที่จะถูกจ่ายให้กับบริษัท ทนายความที่เป็นบริษัททนายความสีเทาซึ่งเขาก็พูดแบบนี้นะซึ่งเราก็บริษัททนายความที่ไหนเป็นสีเทาผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันเนาะซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นคดีข้อพิพาทระหว่างสองอ่าสองสองคน Terraformlabs กับตัว เอส อี ซี ในอเมริกาเนาะซึ่งสิ่งนี้นะครับเขาบอกว่าควรที่จะเอาเงินเนี่ยโอนกลับเข้ามาในส่วนของตัวชดเชยให้กับนักลงทุนหรือว่าเจ้าหนี้ที่ควรได้รับการชำระเงินคืนจากเหตุการณ์ล่มสลายของตัว Terraformlabs ซึ่งสิ่งนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเออควรจะจ่ายให้กับทนายก่อนไหมหรือว่าควรที่จะจ้างทนายมาเนี่ยเพื่อต่อสู้คดีเพราะว่าจะได้แบบว่ารู้ไว้เลยว่าจริงๆแล้วมันล่มจากตรงไหน Terraformlabs ผิดหรือถูกจริงๆยังไงอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ เอส อี ซี ก็คัดค้านมาแล้วจาก การที่ได้มีการเปรยๆมาว่าจะจ่ายเงินส่วนนี้ให้กับในส่วนของตัวทนายความหรือว่าบริษัททนายความที่เขาจะเอามาสู้คดีกับ เอส อี ซี เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีเงินที่จะมาจ้างทนายก็ตกที่นั่งลำบากเนาะไม่รู้ว่า Terraformlabs เนี่ยจะชนะคดีจาก เอส อี ซี ได้ยังไงถ้าเกิดไม่มีเงินจ้างแต่ถ้าเกิดว่า เอส อี ซี บอกว่าไม่ให้จ้างไม่ให้จ่ายเนี่ยแหมก็ต้องกับว่าเป็นการขัดขากันเกินไปแบบไม่ให้มีทางได้ต่อสู้ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันตามต่อไปว่าตัว Terraformlabs เนี่ยจะรอดพ้นจากคดี เอส อี ซี หรือเปล่านะครับ ต่อมาครับอลิซาเบธวอร์เรนนะครับเรียกร้องให้อุตสาหกรรมคริปโตอยู่ภายใต้กฎระเบียบเหมือนกับการเงินแบบดั้งเดิมซึ่งสิ่งนี้นะครับสมาชิกวุฒิสภาตัวอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้การกับในส่วนของสำนักข่าวที่เขาได้ไปสัมภาษณ์เนาะตามรูปหรือว่าวิดีโอที่เพื่อนเห็นเลยเขาบอกว่า เขาเนี่ยต้องการอยากจะให้คริปโตเนี่ยอยู่ภายใต้กฎระเบียบแบบเหมือนการเงินดั้งเดิมซึ่งถ้าเกิดว่าคริปโตไปเหมือนกับการเงินดั้งเดิมมันก็คงที่จะไม่มีเสน่ห์เนาะเพราะว่าถูกควบคุมโดยรัฐบาลนั่นนี่โน่นก็อาจจะทำให้ตลาดไม่หวือหวาไม่สวิงทำกำไรได้น้อยนะเขาบอกว่าฉันต้องการร่วมมือกับอุตสาหกรรมนี้นะสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคือทำไมอุตสาหกรรมเนี้ยถึงบอกว่าเป็นวิธีเดียวที่จะอยู่รอดก็คือการมอบอำนาจให้กับผู้ค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์การก่อการร้ายนักต้มตุ๋นหรือว่าพวกซัมแวร์อะไรพวกนี้ทำไมแบบต้องสนับสนุนพวกนั้นซึ่งเมื่อเราฟังแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้อมูลเราก็จะบอกว่าเออว่ะทำไมทำไมทำไมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูข้อมูลเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าคริปโตกับเงิน fiat ที่เป็นเงินดอลลาร์เนี่ย การที่ผู้ก่อการร้ายค้ามนุษย์หรือค้ายาเสพติดเนี่ยอะไรสัดส่วนมากกว่ากันคือเราจะเห็นได้เลยว่าคริปโตนี่แบบเท่าขี้ตามดนะครับส่วนในเงินพวกนี้ที่เป็นส่วนของธุรกรรมที่มันไม่ดีหรือว่าการก่อการร้ายการค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดเนี่ยเงิน fiat นี่คือแบบนำโด่งเลยแบบพี่ใหญ่กับน้องเล็กเลยนะเออก็คือว่าแบบถ้าจะพูดแบบนั้นเขาเกิดเปรียบเทียบมัดต่อมัดก็คือว่าเหมือนพูดเข้าตัวเองเนาะอ่ะสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่มาฝากกันซึ่งเขาก็เป็นคนที่คอยแซะคอยที่แบบว่า สอด bitcoin ตลอดอยู่แล้วนะเพราะว่าสิ่งนี้เขาก็ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ในส่วนของพรรคเดโมแครตเนี่ยก็ได้ยื่นร่างกฎหมายพระราชบัญญัตินะต่อต้านการฟอกเงินจากสินทรัพย์ดิจิตอลนะซึ่งก็น่าจะร่างพระราชบัญญัติต่อต้านการฟอกเงินจากเงินดอลลาร์ด้วยอันนี้ก็น่าจะดีนะแบบว่าควบคู่กันไปเนาะไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่านะแต่คงไม่ทำหรอกว่าเดี๋ยวสูญเสียอำนาจเนาะอ่ะสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะที่นำมาฝากกันนะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวต่อไปเลยครับ โอเคข่าวต่อมาครับท็อปจิรายุนะครับมองการไกลเปิดรับสมัครคนเพิ่มสองร้อยอัตราหวังเสริมทัพ bull run นะครับก็ตามวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับท็อปจิรายุ ซี อี โอ ของ Bitkub Capital เนาะก็ได้ออกมาประกาศผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่า Bitkub น่ะต้องการเปิดหาอีกสองร้อยคนน่ะเพื่อมาร่วมทีมพร้อมรับ bull run ครับอันนี้ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสมัคร Bitkub ได้นะก็เข้าไปดูอ่ะแล้วก็เข้าไปอ่านในส่วนของคุณสมบัตินะครับแล้วก็กฎกติกาหรือว่าข้อแม้ในการรับสมัครได้นะซึ่งสิ่งนี้นะครับก็เกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับกระดานเทรดไม่ว่าจะเป็นในไทยในต่างประเทศเองไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Tesla อะไรพวกนี้เองนะเพราะว่าทุกๆครั้งนะครับที่มีการจ้างงานเกิดขึ้นนั่นคือเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับก็ Tesla ก็เริ่มจ้างงานอะไรบ้างแล้ว Facebook ก็เริ่มจ้างงานบ้างแล้วนะครับและหลังจากนั้นเมื่อเศรษฐกิจไม่ดี Tesla ก็เริ่มที่จะปลดพนักงานก็เริ่ม Facebook ก็เริ่มที่จะปลดพนักงานตามสภาวะเศรษฐกิจตามตลาดหมีตลาดกระทิงพวกนี้นะครับอ่านี่ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้เข้าไปร่วมงานกับ Bitkub เนี่ยน่าจะได้รับประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับคริปโตมากพอสมควรเลยสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับคริปโตนะหรือว่ามีความรู้ด้านคริปโตถือว่างานนี้ก็น่าสนใจไม่เบานะครับ ต่อมาครับเตรียมรับมือนะครับในส่วนของตัว Matrix Spot นะครับเตือนว่า Bitcoin อาจร่วง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษาอะไรคือสาเหตุนะอ่ะสิ่งนี้ไม่ขอร่ายยาวก็การที่ Matrix ออกมาพูดแบบนี้นะครับหรือว่าคุณแดเนียลยินเนี่ยเขาออกมาพูดแบบนี้เขาบอกว่า สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นเพราะว่า Bitcoin ในอดีตนะเมื่อมันทำการชูตัวเองขึ้นสูงๆปุ๊บ เมื่อมันเข้าใกล้ halving มันจะลดตัวเองลงมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมเคยบอก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยแล้วแต่ปียิ่งอ่า bitcoin เกิดใหม่ๆก็จะร่วงมากอย่างเช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาหลังๆแล้วอาจจะเป็นสัก ยี่สิบ สัก สิบห้า อะไรประมาณนี้เนาะก็สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะเพราะว่าพอมันขึ้นไปปุ๊บมันต้องลงมาปรับฐานแล้วก็ล้าง position หลังจากนั้นจะดีดตัวตัวเองขึ้นไปอีกแต่ก็เป็นการลงมาแบบคร่าวๆเนาะแล้วก็จะดีดตัวแรงขึ้นไปซึ่งนะครับสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่สำหรับใครที่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆก็อาจจะต้องคิดใหม่นะเพราะว่านักลงทุนหรือว่านักคาดการณ์หรือว่านักวิเคราะห์คริปโตหลายท่านบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะชูตัวเองมาเกิน หกหมื่น ได้ก่อน halving ตอนนี้เขาก็ยังพลาดเลยนะซึ่งสิ่งนี้ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าในส่วนของตัวคุณแดเนียลเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะไปได้ไกลถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เคยทำนายไว้นะสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้อนาคตมาจนกว่าตลาดมันจะเฉลยออกมาเนาะแต่สำหรับนักลงทุนที่ถือเหรียญระยะยาวเขาบอกว่าจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักหรอกจะเกิดขึ้นเฉพาะคนที่ถือระยะสั้นแล้วก็เล่นในระยะสั้นๆแค่นี้เองนะครับเพราะว่า bitcoin ก็จะลงมาปรับฐานปุ๊บแล้วมันก็จะดีขึ้นไปอยู่ที่ว่าปีนี้จะไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะได้เจอกับตลาดสีเขียวสดใสแบบนี้ไปยาวๆจนถึงสิ้นปีเลยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ